ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เวลานี้มันคือ top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ผมมั่นใจและยืนยันการันตีสุดๆเอาง่ายอะไรที่เกี่ยวความแรงผมยัดหมด เพื่อต้องการให้มันสุดให้ได้มากที่สุดบาโฟเมตตัวเนี้ยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ legendary มูลค่าหลักหลัก มันเป็นยังไง อ่ากลับมาอีกครั้งกับ Ragnarok Landverse สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Edwin Official นะครับผมวันนี้อยู่กับผมแบงค์ Edwin เช่นเคยณวันนั้นที่คุณผู้ชมได้เห็นมัน หลายๆ คนอาจจะบอกว่าฮันเตอร์เฮียอะไรวะอ่อนจังเลยฮันเตอร์เฮียอะไรวะเบิ้ลเบาจังเลย ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เวลานี้มันคือ top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ ผมมั่นใจและยืนยันการันตีสุดๆ ยืนหนึ่งแรงสัตว์แรงจริง เบิ้ลหนักของแรงแบบว่า top สุดนะตอนนี้ผม confirm วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมกลับมาดูกับเจ้าฮันเตอร์ตัวนั้นณวันนั้นที่คุณผู้ชมเห็นนะครับที่มันเบิ้ลแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กค่อยๆเขี่ยมอนไปสะกิดเบาๆนะครับวันนี้เราพากลับมาราคาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวว่าท้ายคลิปไม่เสียเวลานะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูของก่อนเลยอย่างแรกนะครับผมว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะอยากดูว่าของเนี่ยมันเป็นอะไรถึงไหนแล้วณตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมทำมาแบบว่าสุดของ patch นี้เรียกได้ว่าแรงสุดเร็วและเร็วความเร็ว max สุด เอ เอส พี ดี เนี่ยร้อยเก้าสิบนะแบบ full buff นะเต็มตันเลยส่วนดามง damage เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ารอบนี้แรงกว่าเดิมผมใช้คำว่าประมาณเกือบ สองถึงสาม เท่าไม่เสียเวลาพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสักหน่อยแล้วกันมา ฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยพามาดูก่อนเลยครับหมวกเนี่ยเป็นหมวกกิวนะครับอันนี้เป็นหมวกกิวนะครับ All Status สาม เอ็ม เอ ที เค สาม All Stat สามเป็นประมาณนี้นะครับมีเอ่อเพิ่มความเร็ว เอส พี ดี ลดลงลดไล่การกึ่งมนุษย์อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับหมวกกิวต้องบอกก่อนว่านะครับการที่เราจะทำได้เนี่ยมันเป็นช่วงกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์เขานะครับเราต้องทำกิวเลเวลสิบนะเพื่อจะให้ได้หมวกใบนี้มากิวเลเวลสิบเนี่ยใช้เงิน M ประมาณ สี่สิบห้า M โดยประมาณนะครับแล้วก็ต้องมีคนในกิวสิบเจ็ด คน สิบหก คนขึ้นไปนะครับถึงจะได้หมวกนี้ขึ้นมาหนึ่งใบเป็นหมวกที่ผมค่อนข้างจะเสียตังค์เยอะพอสมควรแว่นเนี่ยก็ใส่เป็นโลโบครับแว่นก็ใส่เป็นโลโบนะครับเพื่อเพิ่มความแรงของมันเพราะว่ามันจะบวก เอ ที เค แล้วก็บวก Dex นะครับผมเอามาใส่เพื่อเพิ่มความแรงเพื่อบิ้วความแรงของตัวมันให้แรงได้มากที่สุดตัวต่อไปคือเป็นส่วนของไพ่ปากไพ่ปากก็ไม่มีอะไรมากครับไพ่ปากแบบว่ามันมันได้มันดีสุดนะแผ่นนี้ตอนนี้มันก็ทำได้แค่นี้อะไรที่มันเสริมความแรงนะผมต้องบอกว่าอะไรที่แรงผมใส่อะไรที่ไม่แรงเอาออกหมดฮันเตอร์ตัวนี้ของผมนะครับนี่ไพ่ปากก็เป็นไพ่ปากธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ทีเด็ดหรือไฮไลท์ของมันเนี่ยอยู่ที่เจ้าธนูของตัวนี้นะครับธนูตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมใช้เรียกได้ว่าหยาดเหงื่อค่อนข้างเยอะพอสมควรในการทำธนูตัวนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าธนูของผมเนี่ยคุณผู้ชมจากที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันเป็น tier D นะครับมันไม่ใช่ hunter bow ธรรมดามันเป็น hunter bow ที่เกิดจากการเอา hunter bow บวกสิบสองอันมาประกบกันให้เกิดเป็น hunter bow ใหม่แล้วก็ตีขึ้นมาใหม่จนถึงบวกแปดซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนจะจากกันไปผมกะจะโชว์นิ้วมหัศจรรย์สองคลิกขึ้นบวกสิบและมันจะเป็น hunter bow เกรด tier D อันแรกของเซิร์ฟเวอร์ที่บวกสิบเอาจริงตอนนี้มันก็ถือว่าเป็นอันแรกนะเพราะว่าผมยังไม่เคยใครทำยังไม่เคยมีใครทำนะเพราะว่าอาจจะเพราะว่าไม่หรอกจริงๆไม่มีหรอกไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเก่งอะไรหรอกไอ้ฮันเตอร์เนี่ยอาชีพมันบางคนเติมขนาดเนี้ยเขาไม่ทำกันหรอกเพราะว่ามันแรงจริงแต่มันบางมันโดนตีแล้วตายโดนลุมแล้วตายคนก็เลยไม่ค่อยทำกันจริงๆไม่มีอะไรไม่ได้กูไปพูดไปฟอร์มเฟี้ยวมันนะ top ของมันเนี่ยคือผมค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้ the best มากนะบวก เอ ที เค ห้าสิบช่องหนึ่งแล้วก็บวก เอ ที เค อีกห้าสิบเอ็ดอีกหนึ่งช่องนะครับรวมสองช่องเนี่ย เอ ที เค หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับสำหรับธนูตัวนี้ แต่ว่าการ์ดพวกการ์ดไม่มีอะไรมากนะครับนะครับการ์ดก็เป็นเซตฮันทั่วไปนะครับเอาไปกันต่อสำหรับเอ่ออันนี้เกงใน อันนี้เกงในต้องบอกก่อนว่าออฟเนี่ยมันค่อนข้างไม่สุดเท่าไหร่ผมใช้ชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าจริงๆผมจะทำใหม่อยู่แต่ว่าพอดีอยากจะเอาคลิปมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะเพราะหลายๆคนเรียกร้องมาว่าเฮ้ยพี่อยากดูฮันเตอร์ผมอยากดูฮันเตอร์ผมที่ผมเล่นตอนนี้อะไรอย่างงี้เลยจัดให้นี่ครับตัวนี้ก็เป็นกางเกงในปกติครับก็ใส่เซตฮันเหมือนกันแล้วก็ออฟมันเป็นแค่ยิงกึ่งมนุษย์แรง ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆควรต้องรีใหม่เพราะว่ามันสามารถทำได้ดีกว่านี้รองเท้ารองเท้าก็บูทธรรมดาครับบูทบวกเก้าธรรมดาเซตฮันแต่ว่ามันดีที่ออฟออฟเนี่ยยิงบอสแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก เอ ที เค อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดแบบว่ารวมบอสเข้าไปด้วยเนี่ยตกแล้วประมาณอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะมากซึ่งเยอะมากๆครับเยอะมากๆแต่ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่ปีกอันนี้ครับปีกอันนี้เพิ่งถูกอัพเข้ามาใหม่นะครับต้องบอกว่าเพิ่งถูกอัพเข้าใหม่กับ patch ล่าสุดของ Ragnarok Landverse ตีบวกเจ็ดออฟเป็นยิงไกลแรงขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับยิง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นขั้นสามสุ่มมาต้องบอกว่าความยากของปีกนี้เนี่ยคือเนี่ยถ้าเราสุ่มออฟแล้วเราสุ่มเนี่ยปกติเราสุ่มเนี่ยมันจะออฟไม่จะสุ่มออกไปเอาเป็น strength เป็น dex เป็นอะไรก็ตามสุ่มได้หมดแต่ออฟที่ผมสุ่มมามันเป็นตรงสายกับผมเลยคือเป็นของ hunter โดยเฉพาะต้องการให้มันยิงแรงขึ้นอีกบิวให้ความแรงขึ้นไปอีกอีก step หนึ่งให้มันเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องเป็นขั้นสามเท่านั้นฉะนั้นมีโอกาสแตกด้วยหลายๆคนเพื่อนผมเนี่ยสุ่มแล้วหายคุณผู้ชมที่เล่น Ragnarok Landverse จะรู้ดีว่าสุ่มแล้วหายเป็นยังไงน้ำตาตกในกันมาหลายคนแล้วผมคิดว่าผมน่าเป็นผู้โชคดีนั้นที่สุ่มแล้วรอดมาได้การ์ดก็เป็นเซตองเซตฮันทั่วไปครับแต่อย่างที่บอกว่าความจี๊ดของมันหรือความสุดของมันของปีกเนี้ย เอ ที เค บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำเข้าไปอีกตอกย้ำความแรงเข้าไปอีกหนึ่ง step นั่นคือ เอ ที เค บวกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อผมยิงกึ่งมนุษย์นั่นหมายความว่าถ้าผมยิงคนมันจะรวมเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความแรงมันอยู่ที่ตรงนี้ครับนี่คือความจี๊ดของมันพวกเนี่ยพวกประดับเนี่ยครับผมก็ใส่เป็นพวกเอ่อเป็นพวกโบทิมเจาะรูอันนี้ต้องบอกว่าโบทิมเนี่ยไม่ได้มีขายนะครับเราต้องเอาโบทิมหนึ่งอันมาเจาะรูเจาะรูเนี่ยใช้เงิน หนึ่ง เอ็ม โดยประมาณผมเจาะไปทั้งหมดผมใช้โบทิมที่กว่าจะเจาะได้สองอันเนี้ยผมใช้โบทิมธรรมดาเจ็ดสิบอันเพื่อเจาะให้ได้รูเนี้ยใช้เงินต่อการเจาะหนึ่งครั้งมัน หนึ่ง เอ็ม ต่อการเจาะหนึ่งครั้งนะครับซึ่งผมเจาะแตกไปเยอะมากเพราะว่ามันยากมากโอกาสติดมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมก็ทำมันจนได้โบทิมข้างนี้ก็ใส่เป็นเอ่อเป็นการ์ด AGI ครับเพราะว่าผมบิว เอ เอส พี ดี มันไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับฉะนั้นเลยต้องใส่เป็นการ์ดเอเจ้าตัวแมงสาบเพื่อให้มันได้ AGI เพิ่มนะครับส่วนอีกข้างเนี่ยผมก็ใส่เป็นเซตฮันนะครับเป็น alligator ก็เป็น alligator ให้มันเป็นครบเซตฮันเพื่อให้เซตฮันน่ะมันแรงมากเพราะว่าต้องบอกว่า patch นี้มันจะต่างจาก patch อื่นหน่อยๆเพราะว่า patch นี้มันเป็น patch สองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งในความหมายคือมันจะมีแค่คลาสแบบว่าแบบเป็นคลาสปกติพวกคลาสคลาสสองอะไรยังไม่มาพวกมองพวกอะไรเงี้ยไม่มานะครับฉะนั้นมันจะเป็นคลาสหรือว่าเป็น patch ที่ค่อนข้างจะต่างจากปกตินิดนึงส่วนชุดเนี่ยครับผมก็ใส่เป็นเซต dex นะครับเซต dex บวกเจ็ดนะครับแล้วก็ถุงมือบวกเจ็ดเพราะว่าใส่คู่กันมันก็จะได้ออฟโล่ AGI รองเท้า AGI ใส่คู่กันให้มันบิว AGI ขึ้นอีกแล้วก็ประดับก็ใส่เป็นประดับ strength เพราะว่าผมจะเอาค่า เอ ที เค นี่เนี่ยหน่อยจากอีกข้างนี้นี่ก็เป็นบวกเจ็ดทั้งคู่อันนี้เป็นพวก costume นะครับก็บวกเจ็ดทั้งหมดและอีกไฮไลท์หนึ่งตัวนั่นคือนี่เจ้าบาโฟเมตตัวนี้บอกเลยว่ามันคือสัตว์ legendary ความแรงของมันความจี๊ดของมันคือออฟนี้ครับเดี๋ยวผมเอาให้คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าบาโฟเมตตัวเนี้ยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ legendary มูลค่าหลักหลัก มันเป็นยังไง อันนี้คือ option ของบาโฟเมตครับ เมื่อไหร่ที่เราเอาเลี้ยงมาปุ๊บ เราจะได้ option ตามนี้ทันที option ของมันคือบวก DEX สิบห้า บวกฮิตห้าสิบหมายความว่าผมเนี่ยยิงไม่มิดแน่นอนอยู่แล้ว เพราะผมใส่เซตฮันด้วย บิวนี้เข้าไปอีกยิ่งไม่มีทางมิดอย่างแน่นอน ออฟต่อไปก็คือ long range attack เพิ่มยิงไกลแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์และลดการใช้ mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือความโกงของสัตว์ legendary อย่างที่ผมบอกนะครับ คือโกงมากๆ โกงแบบโกงสัตว์อย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่โกงมันคงไม่ราคาเจ็ดหลักอะผมใช้คำนี้แล้วกัน ไม่เสียเวลา ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูความแรงของมันผมว่าอันนี้สิ่งที่หลายๆคนน่าจะรอคอยนะครับว่าความแรงของมันเนี่ยมันแรงขนาดไหน เดี๋ยวผม full buff ให้ก่อนคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเวลา buff full full ของมันเนี่ยมันแรงขนาดไหน คือชื่อว่า Hunter เบอร์หนึ่งเนี่ยมันของจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือว่ามันของปลอมวะเฮ้ยหรือราคาคุยวะอะไรอย่างนี้ นี่ status ตามนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ เออผมลืมบอกไป ความแรงของผมเนี่ยมันไม่ได้หยุดเพียงแค่เท่านั้น มันอยู่ที่การ์ดคอลเลกชันอีก มันมีการ์ดคอลเลกชันที่เป็นเสริมเข้ามาอีกเป็น patch ใหม่เหมือนกัน ตอนนี้ผมยัดลงไปเนี่ยคือออฟออฟเต็มหมด ผมยัดเต็มหมดทุกอย่างที่มันจะช่วย build damage ให้ผมได้ เนี่ยเพิ่ม attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมยัด เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ทุกอย่าง เอาง่ายอะไรที่เกี่ยวความแรงผมยัดหมด เพื่อต้องการให้มันสุดให้ได้มากที่สุด การ์ดผมยัดไปประมาณเกือบ ห้าสิบ เกือบ หกสิบ ใบนะครับตอนนี้ที่ยัดไปนะ ต้องบอกว่า patch นี้มันจะต่างจาก patch ที่คุณผู้ชมเคยเล่นมานะต้องบอกก่อนนะเออสมมติเรายัดการ์ดไฮด้าลงไป มันจะได้เอ่อยิงคนกึ่งมนุษย์แรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยผมก็จะยัดหมดเพิ่มพลังป้องกันยัดมาเพื่อให้มันอึดขึ้น เพิ่ม เอ ที เค ก็ยัดมาเพื่อให้แรงขึ้นเอ่อยัดการ์ดโปลิงเพื่อเพิ่มน้ำหนักปกติเอ่อฮันเตอร์จะแบกน้ำหนักได้ไม่เยอะแต่ผมยัดจนมันสามารถแบกน้ำหนักได้เยอะพอๆกับ assassin ตัวหนึ่งเลย แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็เจ็บพอสมควร อย่างที่บอกราคาเดี๋ยวว่ากันท้ายคลิป ผมจะไปโชว์ให้ดูว่าความแรงของมันแรงขนาดไหนนะครับ แรงขนาดไหน แรงประมาณไหน เออ แล้วก็ต้องบอกก่อนผมมีธนูสองอันนะ ธนูผมมีสองอันครับ ธนูอันแรกเนี่ยผมเอาไว้ใช้ยิงคนนั่นคือ Hunter Bow นะ เพราะว่ามันแรงมากเวลายิงคน แต่ธนูที่สองที่ผมใช้ ผมใช้เป็นเอ่อ arbalest ยิงบอส ธนูยิงบอสนะครับ ออฟนี้ก็สุดเหมือนกัน อันนี้ผมว่าสุดสุดสุดเกือบจะในเซิร์ฟแล้วนะ อันนี้ผมว่าไม่เคยเจอออฟสุดกว่านี้นะครับนั่นคือ เอ ที เค บวก เจ็ดสิบสาม กับ เอ ที เค บวก สี่สิบเก้าฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเคยเจอสุดกว่านี้มาคอมเมนต์บอกกันได้เพียงใต้คลิปนะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้ แต่ผม confirm ว่าสุดสุดแล้วจริงตอนนี้สุดมากสุดสุดจัดแล้วด้วย ผมก็ยัดเป็นการ์ด cruiser เป็นการ์ดเซตเหมือนกัน แล้วก็ใส่เป็นการ์ดเอ่อม้าดำเพื่อเอาไว้ยิงบอส แรงขนาดไหนเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าความแรงความต่างของมันเนี่ยต่างกันประมาณไหน ดูการเบิ้ลครับ ความแรงจากที่ผู้ชมเห็นนะวันนั้นยันวันนี้ผมบอกเลยว่าคนละโลก ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าคนละโลก Hunter Bow นี่คือมันใช้เอาไว้เบิ้ลคนอย่างที่ผมบอกผมเบิ้ลคนผมเบิ้ลทีเดียวตาย ทีเดียวตายเลย และ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ เบิ้ลเร็วแบบนี้ครับ เออแล้วผมลืมบอกว่าที่ผมเบิ้ลแล้ว mana ไม่มีวันหมดเพราะหมวกกิวผมเนี่ยไปสุ่มจนหาจนได้ต้องบอกก่อนว่าความยากของเซิร์ฟนี้ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วไปว่ามันต้องใช้ adamantine นะครับเพื่อสุ่มฉะนั้นเนี่ยหมวกเนี่ยสุ่มอ่ะต้องสุ่มกันแบบว่าเป็นร้อยๆทีกว่าจะได้สุ่มเยอะมากๆหมดไปเยอะมากๆหมดเยอะสัสๆมันเลยทำให้ผมเบิ้ลแล้ว mana ผมไม่มีวันหมดเพราะว่ามันดูด damage มันมันใช้จาก damage มาเปลี่ยนเป็น เอช พี แล้วผมใช้ดูด เอช พี สอง ออฟมันสุดๆแล้วนะตอนนี้อันนี้ความเร็วของการเบิ้ลแบบ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่มี delay ไม่มีหน่วงอะไรทั้งสิ้นผมเบิ้ลรัวแบบเนี้ย
ลูกพี่เราแม่งโหดชิบหายเลยว่ะ
อันนี้คือความแรงถ้าผมเบิ้ลคนแต่ถ้าเกิดเป็นบอสล่ะก็ต้องบอกกันว่าไอหินตัวนี้เนี่ยครับมันคือหินของบอสนะฉะนั้นการที่ผมใช้อะไรที่ยิงบอสเนี่ยจะเห็นผลมากเมื่อกี้เราเบิ้ลประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กลาง อันนี้คือสำหรับเบิ้ลบอสครับผมเบิ้ลบอสความแรงประมาณนี้ผมยิงบอสทุกตัว เอ็ม วี พี หมด confirm ความแรงแบบนี้ครับ และรัวแบบนี้ แล้วถ้าเกิดผมได้ buff blacksmith ได้ full buff จากพีทอีกเหยียบหมื่นตอนนี้ที่ผมเบิ้ลบอสนะเหยียบหมื่น hunter ตัวนี้ของผมผมภูมิใจนำเสนอและภูมิใจจะเอามา present ให้คุณผู้ชมได้ดูมากว่าที่ผมเสียเวลาแบบว่าทำของบิวของไอ้ hunter ตัวนี้มาให้สุดสุดแบบอย่างที่บอกว่าคือ top หนึ่งของเซิร์ฟแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวก่อนจะจากกันนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปลองเบิ้ลคนว่าพอเบิ้ลคนเนี่ยมันเป็นยังไงเวลาความแรงตอนผมเบิ้ลใส่คนเนี่ยมันแรงขนาดไหนคนโดนจะกรีดร้องกันแบบไหน ผมบอกว่าเราจะฆ่าทั้ง map ทุกคนที่เดินผ่านหน้าเราเราจะฆ่าทิ้งหมดโดยไม่สนว่ามันจะเป็นลูกหลานใคร ตายหมดผมบอกแล้วผมเบิ้ลใครตอนนี้ตายห่าหมดที่เหลือน่าจะตายห่าหมดแล้วครับผมว่า น่าตายห่าหมดไปแล้วไม่น่ามีใครรอดไม่น่ามีใครเหลือรอดแล้ว
A few moments later.
ไม่น่าจะมีแล้วว่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวทิ้งท้ายแล้วกันนะผมต้องบอกก่อนว่าแผนต่อไปที่ผมกำลังจะทำเนี่ยผมกำลังจะทำเอ่อ Hunter Bow ที่เป็น tier C ขึ้นไป tier C เนี่ยคือสุดขึ้นไปอีกหนึ่ง step คือ option มันจะสุดมากมันจะเวอร์มากความแรงของมันจะกระโดดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอารมณ์เหมือนง่ายๆผมเอา Hunter Bow บวกสิบสี่อันมาผสมรวมกันเป็นอันเดียวความแรงมันคือแบบนั้นครับนั่นคือแผนต่อไปที่ผมจะทำแต่ผมคิดไว้ว่าถ้าผมยังบวกสิบอันนี้ไม่ได้ผมจะยังไม่ทำผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ร่วมเป็นสักขีพยานของคลิปคลิปนี้ครับเฮียผมตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยไอสัตว์คลิกหนึ่งหลายพันนะเนี่ยผมบอกให้ที่ผมตีเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมในในคลิปเนี้ยมันจะมาแล้วให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบสุดๆแล้วกันดูไม่สุดอย่าไปดูไอ้เหี้ยมันไม่สนุกเสียเวลาไปฟังคนสุยว่าตัวเองสุดตัวเองสุดสุดไม่จริงอย่าโชว์เสียของสุดจริงไม่ต้องอย่างงี้ไอ้น้อง ตัวเองก่อน ถ้าผมตีบวกเก้าติดผมจะขึ้นสิบเลยแต่ถ้าแตก จบคลิปเพียงเท่านี้บอกราคาปุ๊บจบคลิปเลยต้องบอกก่อนว่าหนึ่งคลิกที่ผมกำลังจะคลิกเนี่ยมูลค่าประมาณ สามพัน บาทต้องมีต่อหนึ่งคลิกนะเห็นไว้ลูกพ่อ มันอยู่ในมือเราอยู่แล้ว คนจะติด มันไม่ต้องพูดเยอะ ไป ผมว่าเราปิดคลิปมาเท่านี้แล้วกันคุณผู้ชมวันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ผมแบงค์ edwin ขอประทานอภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าลืมไปเลย hunter ตัวนี้ที่ผมทำของมาทั้งหมดทั้ง ไอ ดี มูลค่าประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นดอลไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ